สวัสดีครับ
เอ้ยอะไรอะ
พี่เปลี่ยนมุมเสียวโคตร พี่เสียว
<coughs> แล้วผมก็กลัว <coughs> เดโมกอก้อนเหรอโอ้เสียงหลง <coughs> เดโมกอก้อนเหรอ
น่าจะ
โอ้ยโมกอก้อนเลยเสียงนี้เลย
นิวัน
ว้าว
นิวันเซมาธิ เฮ้ยมาร์คมันทำอะไรไม่รู้มันทุบหลุม
<coughs> โอ้ยหนัวตายซะไอขนาดนี้
มาร์คจะช่วยใช่ไหมพี่หา
เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรร้องขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วย เขาวาร์ปพี่คุยกันละ
เฮ้ย อยู่แถวพี่บ้านเล็ก บ้านเล็ก
เอา โอ้ perk ผม
มาร์คมุดไปแล้ว
มันมามันมามันมา
หายแล้ว อันนี้วัน
มันเอาผมมันเอาผมโอ้โหแล้วง้างตีมาจังหวะนี้หลังผมแอนเลย
ได้
เขาไม่เขาไม่อ้าปากใส่ผมเลยอ่ะ เขาตีสดเลย <laughs> โอ้แล้วรอบแบบว่า
ถึงแก
รอบมันสั้นมากเลยอ่ะ
มาสกี้เหรอ
มันมีโทเทมไฟด้วยพี่
โอเคได้เอ้ยมันขึ้นไปหาเพื่อน
มันคือ perk อะไรอ่ะผมเพิ่งเคยเจอ perk นี้ เป็นรูปแบบว่า คนโดน อะไรเนี่ยคนกำลังเงยหน้าขึ้นฟ้าแล้วก็มีผ้าปิดตา
เฮ้ยเพื่อนรีบช่วยเกิน มาร์คมาร์คมาร์คได้ไหม
เออเออเออ
เฮ้ยไฟฉาย lightsaber ว่ะ ว้าวว้าว เฮ้ยทำไมพี่มองไม่เห็นเพื่อนโดนแขวน ตรงไหนวะน่ะ หลังพี่
มันมุดรู มารู้ผมมารู้ผม เฮ้ยมีหลอกไฟด้วย โดนละ โอ้ยเรื่องฝ่าเลยลอย ฝ่ายังคอยเปลี่ยนสีทุกวัน ผมไปแล้ว มันมันมันทิ้งผมพี่มันทิ้งผม
โอเคมันเอาไอ้นั่น เฟิร์สเฟิร์สอะไรนั่นมา
ผมมาปั่นตรง ตรงโทเทมไฟเก่า
เอ้า
มันมุดรู มาเครื่องผมจริงด้วย ผมปั่นไปเยอะมาก
ได้
มันไปบ้านสองชั้นนะพี่หรือเปล่า ใช่พี่มันไปบ้านสองชั้น เอ้าไม่ใช่มันหาใครอยู่ไม่รู้อ๋อมันเอามันหาผมแน่เลยเพราะว่าผมย่องออกมา มันอาจจะคิดว่าผมซ่อนอยู่
โอเคอยู่นู่นอยู่
มันวาร์ปมาหาผม
รอ
ใช่พี่มันห่วงเครื่องนี้แต่ไม่ทันละผมปั่นเสร็จพอดี
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
มันไปบ้านสองชั้นนะพี่ ไม่อ๋อใช่ใช่ ผมมาฮิวเพื่อนก่อน
โอ้ยชิบหายแล้วมาร์คพี่โดน
เอาเพื่อนไม่ยอมไม่ฮิว มันไม่ฮิวก็ได้ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ไม่สนไม่สน
โอเคประตูไหน
ไม่สนไม่สน
ประตูนู้นไหม
เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ก็ได้พี่พี่จะไปเปิดตรงนู้นไหมเฮ้ยไม่มีไม้ก็จุกได้เหรอ มันจะหลอกไฟทำไมผมไม่มีไม้มันมันตามผมยาวเลยพี่
ให้พี่เปิดเก้าเก้าต่อไหม
เฮ้ยมันกระโดดไม่มีเสียงด้วยพี่ add-on เหรอ ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ โอ้ยยาไม้ผมแตก
เอาพี่เก้าเก้าบ้าน
มันมันหลงผมมันหลงผมมันหลงผม
มีฮิว
ฆาตกรมันมันหาเพื่อนไม่เจอพี่โอ้โหมันเจอเพื่อนแล้ว เอาเพื่อนเอามันตีเบ้าเอา
เอาเพื่อน เฮ้ย
เพื่อนไป ไปไปประตูดิ
เฮ้ยเอ้ยมามามันจะตีเพื่อนแล้ว
เฮ้ยแย่แล้วโอ้โหเพื่อนอย่าจุกเยอะได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่โอเค
โอเค กระโดดว่าวไปแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอา
รอดเฉย
แล้วชักกี้ตัวเล็กกว่าโทเทมไฟอีกโอ้โหเราพูดแล้วก็เจอด่านเลย
โอ้โห นั่นไงไม่น่าพูดเลย
จงไม่เห็นผม
มาร์คพี่ขอโทษมาร์คมาตู้นี้นะพี่อยู่ตู้ซ้ายนะ
โอเคพี่ตรงผมเลยเหรอ
เป็นมาร์ควะ
ผมผมจะวนอีกรอบนึงผมวนอีกรอบนึง ผมวน
เฮ้ยตันได้หวะ มาแล้ว
พี่แล้วผมต้องไปไหนต่อเนี่ย
เอ้าเอาน้องนี่นี่
อืมบักคนสัวจังอาย
นี่พี่อยู่ตู้นี้พี่อยู่ตู้นี้นะ วนก่อน
อย่างนี้เลยเหรอพี่
โอเคห้าวิสี่วิสามวิสองวิ ได้อยู่มา
โอ้โหพี่ผมล้มไม้ผมล้มไม้ผมล้มไม้ เอ้ยพี่
เฮ้ยเอาลงเอา
ไม่นะพี่
ขอโทษ
เขายืนปั่นไฟโอ้โห
เอ้า
เฮ้ยไม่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 อย่าบอกนะ แย่แล้ว
โอ้โหแล้วแบบเจอด่านแคบแทบทุกตาเลยอะจะเล่นยังไงล่ะ
แปลกๆนะพี่
เฮ้ยทำไมมันเงียบอ่ะนกจะขึ้นหัวพี่
ผมก็วางกันแหละ
เออกลัว
เฮ้ยเจ๊กมันเลิกปั่น
ใช่เจ๊กเลิก ไมเคิลโลโกดเฟสอ่ะสองตัวเนี้ยเลือกเอาเลย
ผมผมผมเริ่มกลัว
เฮ้ยไอ้เจ๊กทำไมอย่างนั้น
ทำไมปั่นโอ้โหไมเคิลพี่ไมเคิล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 
รู้เรื่อง
ผมจะนั่งย่อทำไมวะผม มันดูดผมไม่เลิกเลย
มาร์ระวังโดนแทงหลังนะสเต็ปแทงหลังอะ
เอ้ยผมไปเลย อืมมันขั้นหนึ่งแปลกๆนะพี่มันเดินเร็วเร็ว ขั้นหนึ่งจริงไหมเนี่ยทำไมเดินเร็วงั้นอ่ะ
ขั้นหนึ่งตึงๆ
โอ้
เฮ้ย
โห ผมโดนไมเคิลกันหนึ่งตีไม่ตามผมแล้ว
มันไม่ตามอ่ะ
ตีแล้วไปเลย
กลัวหลอนไอ้ตัวนี้ไม่ไหวจริงๆด่านแคบด้วยมาแล้วตรงเอด้าเอด้าโดน เซนส์ดีว่ะเซนส์ที่ดี อย่าเปิดตู้พอนะ
ปั่นกับเจ๊
เฮ้ยมันตีเอด้าเสร็จแล้วมันไปที่อื่นต่อมาร์ทระวัง
แปลกๆนะพี่
เอาละเดินกลับไปทางมาร์ทแน่นอน
อ๋อ ตีแล้วหนี ผมว่านี่มันมี step นะ
เต็บแทงอ่ะ
เอ้ยตกใจโอ้ <laughs> โอ้ใช่ใช่พี่ใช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 ่สาย jump scare สาย jump scare แกล้งทำเป็นไม่สนแล้วแล้วมันก็มาโผล่มุมตึกใส่ผม
เอ้า
<coughs> ไม่ตามแล้วพี่
มันแจกบัตรเอ้ยมันมาเครื่องพี่ต่อวะแน่นอนเลย ไม่เอากลัว
เอามาหรือหรือเปล่าผม
อุ้ย
ไม่เอ้ยกูตีเลย ผมตกใจหมดเลย
<laughs> ตอนนี้พี่ขอโทษพี่ไม่ต้องแอบตู้ก่อนใครโดนไล่พี่ค่อยฝันแล้วกัน ไม่ไหว
โอ้ยพี่โอ้เมื่อกี้น่ากลัวจริง เมื่อกี้ผมสะดุ้งเลย โอ้ยหน้ามืดเลย โอ้ยหน้ามืด
มาร์ทมันไม่มันไม่แบกมาร์ทด้วยเหรอ มาร์ทมันเอาพี่
ไม่แผกด้วยพี่
มาร์ทมันเอาพี่เอ้าไอ้เหี้ยออกไม่ทันชิบหายเลย มาร์ท
แล้วไม่มีใครมาช่วยผมด้วย
เอาเหรอ เพื่อนปั่นอยู่เลยอะเสียงหัวใจไม่มีนะแม่งโผล่ออกมาแม่งตก แบบเสียวเลย
ไม่มีพี่ผมบอกเลยไอ้ตัวนี้ไม่ไม่มีอะไรเลย ไมเคิลสายนี้บอกเลยว่าไม่มีอะไรเลยพี่
แน่ใจนะมาร์ท มันเดินมาเงียบๆเลย
ใช่พี่มันมันมันมองทะลุกำแพงด้วย
ไม่ติดเลยเนี่ย
โอ้ยแม่งโอ้ย โอ้โห
<laughs> ชิบหายแล้ว
ผมกลัวนะเนี่ย โอ้ผมกำลังจะไปปั่นแล้วอยู่ดีมันก็เดินมาตีเพื่อนต่อหน้าผมเลย สะดุ้งจริงนะเมื่อกี้นะผม
ของไอ้นี่มันมีของ
ไม่ปั่นแล้ว
เฮ้ยเฮียแม่งโอ้ยสัตว์เลยมาตอนไหนวะไอ้สัส
โอ้โหน่ากลัวเลยอ่ะ
ไม่เอาแล้วกูกลัว ไม่เล่นเลยหัวใจมันเล่นยาก
เอ้ยมันมาเพื่อนมันมา
ยังหลอนเลย
ทำไมมันเดินเร็วจังอ่ะมันก็เป็นไมเคิลขั้นหนึ่งนะ ควรคิดยังไงวะเนี่ย
โอเคพี่เจอเอด้า เอเอด้าไปไม่เอาเอด้ากลัวมัน อุ้ยเอาอยู่ฝั่งนี้มองไม่เห็นนะเฮียไม่ได้ยินเสียงหัวใจอะ ไอสัตว์เอ้ยหลอนเลย
ผมไม่เห็นเอด้าเฮ้ยมันเอา perk Leatherface มาแน่เลยอะไรเนี่ยมันมันสูตรไหนวะเนี่ยผมกลัวไปหมดแล้วเสร็จ perk อะไรวะเนี่ย
ไอ้ชี่แม่งหลอนจัดเลยแล้วตะกี้พี่ฮิวเอด้าใช่ไหม
เฮ้ย
มันไม่มีเสียงหลอนทุกคน
มามามาเลย
อุ้ยตอนนี้แม่งอุ้ย ต้องมีเงินหมดเลยเว้ยจิปะมาร์ทพี่อยู่ข้างหน้ามาร์ทอะตรงมุมตัววีอะกับเราเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไม่เลยกูได้กูได้ด่ามึงอ่ะ
ไปแล้วออกนอกแบบ ออกนอกแบบ
ชอบเล่นหนังผีเหรอ
ออกนอกแมวแล้ว
มันทิ้งผมแล้วมันทิ้งผมแล้ว
ใช่เหรอมาร์ท
ไม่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 
จะมา เอามาเดินทางนั้นเหรอ แล้วมันไม่ไล่ต่อนะมันจะไปตีอย่างอื่นต่อ
มันตีแล้วมันหนี
ดีแม่งเล่น
ไอ้ ผมกลัว ขออยู่ด้วยหน่อยขอพึ่งบารมีหน่อยมันมาแล้วเพื่อนมันแล้ว
หลอนจัดเลยไม่น่าเล่นเลย
ไอ้นี่กูด้วย
เอ้ย
ด้วย สวย
เนี่ยเดี๋ยวมันตีเอด้าเสร็จปุ๊บมันไปนู่นต่อ
เออ
มาเอง เฮ้ย
เฮ้ยอะไรพี่
ไม่รู้
อะไร
อ๋อมันตีอยู่นู่นมาร์ทมาร์ทเดี๋ยวพี่หิวให้มาร์ทก่อนดีกว่าวะ พี่เสียวหลัง เดี๋ยวพี่ดูมุมนี้นะมาร์ทดูมุมหลังให้พี่นะ
โอเคพี่ ผมดูแล้วพี่พี่ดูหน้าผม
พี่ โอเคโอ้เพื่อน
มันมันกลับไปพี่มันกลับไป มันจะเจอพี่ พี่ทางไม่ได้มันมองทะลุ
อุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งกูหลอนไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยจะผ่านแล้วมาร์ทผ่านแล้ว
แล้วหาเพื่อนเราอีกคน
มาร์ทมันอยู่ไหนไม่รู้
มาคนสัวจังอาย
มันอยู่ไหนวะ
<laughs> มึงจะโผล่มาทุกที่ไม่ได้นะเว้ย คือ ถ้ามันไล่ถ้ามันไล่สุดอะผมก็จุกได้นะเพราะว่ามันไอตัวนี้มันเดินช้ามาก แต่มันไม่ไล่สุดนี่แหละปัญหา
มันเล่นแบบตีแล้ววิ่งตีแล้ววิ่งไปเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย
สุดหนังผี
มาร์ทมาร์ทชิบหายแล้วพี่โดน
นะมันมี
เว้ยเหี้ยแม่ง โอ้ยหลอน
<laughs>
เพื่อนหนีแล้วเพื่อนหนี มาเพื่อนหนีแล้ว
โอ้ย ผมไม่ไหวแล้วผมกลัว
บัดประสาทชิบหายเลยเว้นแม่งเอ้ย หลอนจังเลย เอ้า
แย่แล้วพี่ผมล้มอยู่กลางแมปเลยพี่
มาร์ทเพื่อนล้ม มาร์ทมีลูกเองไหม
ไม่มีพี่
ชิบหายแล้ว เอ้ยโอ้ยมัน
โอ้โหเฮ้ยมันเห็นด้วยเหรอในตู้อ่ะ
มันเห็นตู้ได้ไงวะ
มันไม่น่าจะเห็นนะพี่
ผม โอ้ยหลอนอันนี้คือแบบโอ้โห
อันนี้คือแบบ มันจะมีด่านนี้กับไอ้ด่าน Stranger Things อ่ะถ้าด่าน Stranger Things ผมบอกเลยแย่กว่านี้อีก มีแต่กำแพงโคโยตีบนรถปิกอัพ
เรียบร้อยดูดิเสียงหัวใจไม่มีเลย
มันมาแต่เสียงหายใจแบบโอ้เออ
แล้วพี่คนแรกไง
ตัวอะไรพี่
เอ้าไอตัวนี้แหละไอเดโมกอกอน
เอาอีกแล้ว
ไอ้โดนหลอกโอ้ยมันหลอกชิบหายแล้วมาพี่หลอน
เฮ้ยอะไรอ่ะ perk อะไรวะน่ะ
ไม่รู้โดดโคตรไวอุ้ยมันอุ้ยมันมันไม่ให้ล้มไม้เปิร์กไม่ให้ล้มไม้
เฮ้ย
โอ้โหจกล้มพี่ล้มอย่างนี้พี่ล้ม เอ้ยโอ้ยเอ้ยจุกได้ไงวะตะกี้ โอ้ย
พับไม้
จบจัดเลยมาพี่ขอโทษ ดูวิดีโอนี้นะอยู่ดีๆพี่ moonwalk ได้เฉยเลยตะเกีย
ผมไม่มี perk แปลกๆหรอกนะพี่
มันกลับมา พี่ว่ามันกลับมาแน่เลย มันกลับมามา มาร์ทมาร์ท
ผมมีฮิวเร็วอยู่ถ้าเกิดมันยังไม่มา
เอาเหรอ
มาฮิววันนี้ก็ได้พี่ เฮ้ย
มัน
เอาเสร็จพี่เอาเสร็จเอาเสร็จ <laughs> มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
โอ้ย
อืมฉันไม่ใช่คนอย่างนั้น
โอ้ย โอ้โหมาช่วยด้วยมาช่วยด้วยมาพี่หลอดอยู่ตัวนี้
ไปเลยพี่โอ้โหสวยพี่ แล้วผมมายืนดูทำไมเดี๋ยวผมน่าจะไปปั่นไฟ
มามีตู้ไหมมาตันตู้ไหมมาช่วยพี่ด้วย
ไม่มีพี่
ช่วยแล้วมาช่วยด้วย
perk ผมมั่ว perk ผมมั่ว
ช่วยด้วยโอ้ยฉีกแล้วกู
อุ้ยทางขับไม้หมดเลยตรงเนี้ย
ใช่โอ้ยมันล็อกแล้วจะเล่นไงอ่ะ โอ้โหแม่ง perk อย่างตึง
วน วนลมพี่วนลมวนลม <laughs> วนลมก่อน
<laughs> มันเล่นเชิงกับพี่ไว้วะเนี่ย
ไปหาโทเทมไม่เจอเลยแล้ว
เฮ้ยมันหลอกเชิงพี่ว่ะ
ผมว่าชั้นสองแน่เลยตรงเนี้ย
ว่าเขาให้ไปละตาบอดตาบอดตาบอด
โอ้เพื่อนเราปั่นไฟแบบตึงมากเลยอะ ลงโซนไปในปั่นไฟเพื่อน อะไรอะ อะไรอะ
ว่าอีกทีนึง
ออก
มามาพี่ไม่ไหวแล้วมาพี่ตึงจัดเลย
เวทผม
มาช่วยพี่ด้วย ชิบหายแล้ว คุณหลอนแล้วเนี่ย มามันกลัวไฟฉายพี่ว่ะ
ผมหาโทเทมไม่
เอ้าไฟฉายหมดจบ เลยชิบหายแล้ว
พี่อยู่ไหนพี่
เออตายยากหนึ่งทีครับผม มาช่วยพี่ด้วย
เจอพี่ละ
ชิบหายตันเอาประตูตัน
บอกให้ที่หนึ่งผมบอกให้ที่หนึ่งผมบอกให้ที่หนึ่ง
มาตันตรงนี้ตันอุ้ยพี่พี่ล่วงพี่ล่วงพี่ล่วง
เอ้ยโอ้ ผมมายืนมองหน้ามันแบบ
ไฟฉายหมดแต่ โอ้โหกูโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วมาพี่ไม่รอดว่ะพี่ไม่รอดว่ะ
เอ้ย ไปรออยู่พี่
โอ้โหมามันตีปุ๊บมันไอ้นี่ว่ะ มันล็อกไม้
หา พี่ ไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า เพราะพวกเรายังไม่โดนแขวน
ม้ามันแบบเฝ้าเลยอะยืนจูบเลย อีกแป๊บเพื่อนน่าจะหลุดออกจังหวะนี้ยังไงครับผม เอ้านอนนึกว่าโนวัน
โอ้ไม่ได้จังหวะเพื่อนอ่ะทำไมไปทำอย่างนั้นล่ะเพื่อน
<laughs> ไม้ก็โดนล็อกเลยนะ ไม้ไม้โดนล็อกนะตรงนั้น
อ๋อใช่เหรอพี่
<laughs> ใช่
วนลมอยู่อ่ะ
อุ้ย
ไม่ได้หรอกผมจะช่วยยังไงอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเออ
เฮ้ยบอกกันนี่
ทันไหม เอาวะจังหวะนี้ยังไงครับสาย family
ผมว่าไม่ทัน
เอาวะ อุ้ย
เอาแม็กเอา
ตายตายมามาต่อมา
โอ้
ชิบหายละจังหวะนี้ต้องมีคนตายหนึ่งครับ <laughs> ตายยากไม่มีด้วยนะ เฮ้ยเอาว่ะรอด
บังบังบังมิกบังมิก
<laughs>
หยอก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  เอ้ยไงหลังไป
เออ